และเพราะพรุ่งนี้คือวันแม่แห่งชาตินะคะ เราก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปร่วมงานดีๆในบรรยากาศในบรรยากาศดีๆที่ไอคอนสยามนะคะแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ไอคอนสยามและบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ผนึกกำลังภาครัฐและเอกชนจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแสงแห่งพระบารมีสดุดีพระบรมราชชนนีศรีแผ่นดินวันนี้ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะงานนี้ค่ะเขามีการรวบรวมผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่โดยเฉพาะลายผ้าพระราชทานล่าสุดที่สื่อถึงดอกรักภูมิปัญญาไทยที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นพร้อมนำผ้าไหมและผ้าไทยมาเป็นแรงบันดาลใจโดยเชิญศิลปินแห่งชาติ <coughs> ขออภัยค่ะตลอดจนไทยดีไซเนอร์แถวหน้าร่วมสร้างสรรค์งานผ้าไทยและถ่ายทอดมรดกแห่งภูมิปัญญามาเป็นผลงานอันวิจิตรเพื่อสืบสานศิลปะแห่งผืนผ้าให้คงอยู่คู่แผ่นดินไฮไลท์พิเศษในงานนี้ค่ะก็คือ Icon Craft Thai Textile Hero สองพันยี่สิบสาม นะคะนิทรรศการผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าศิลปินระดับประเทศพร้อมเปิดตัวกระเป๋าผ้าไหมจากแบรนด์สิริวัณณวรีรุ่นพิเศษโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบคอลเลคชันพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้นเลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีไฮไลท์ผ้าทอสุดประณีตจากสองครูศิลป์แห่งแผ่นดินก็คือครูเถ่ามีชัยแต้สุจริยาแห่งบ้านคำปุนและอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยแห่งบ้านจันโสมานะคะและผลงานการออกแบบของเหล่าไทย Textile Hero จากแบรนด์ชั้นนำและไทยดีไซเนอร์ระดับประเทศกว่า ยี่สิบ แบรนด์เลยค่ะอาทิ อาซาวา อาเตเลียพิจิตรา Collector Project Theater และเครื่องประดับกับพัดจากแบรนด์แกลเลอรี่เดอหิมพานต์มาร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในงานแสงแห่งพระบารมีสดุดีพระบรมราชชนนีศรีแผ่นดินวันนี้ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่ไอคอนสยามนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะงานนี้รับรองเลยค่ะไปเนี่ยคุ้มค่าแล้วก็ได้สูดบรรยากาศที่ดีในสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยนะคะ